At Desolate Treasure หายนะแห่งเอริออส ลูซิเอล ดูโอเดมอน ผู้พันธสัญญาแห่งปีศาจ
シェドウボーイ。
New Skill เปลี่ยนพลังให้เหนือกว่า วันนี้พร้อมกัน